และตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านที่มีคนคอมเมนต์มาใน TikTok แล้วนะครับ แล้วคนคอมเมนต์ก็คือเจ้าของร้านเนี่ยแหละ <laughs> ที่เขาคอมเมนต์มาให้เรากินนะครับ ร้านจะอยู่ตรง ฝั่งตรงข้ามเยื้องๆกับโรงแรมวันลดานะครับผม ตัวร้านเนี่ยก็จะอยู่ติดกับถนน บรรยากาศร้านก็จะเป็นประมาณนี้ มีพิซซ่าเวียดนาม มีเครปกรอบ มีปังปิ้งเตาเครปสองแผ่น ยี่สิบห้า ฟรีท็อปปิ้งสามอย่าง แล้วก็จะมีเป็นพวกเครื่องดื่มนะครับผม โกโก้ กาแฟ ชาเย็นอะไรพวกนี้มีหมดเลย รายการของไหนที่หมดเขาก็จะเขียนไว้นะครับ อันนี้จะเป็นตัวไส้เค็มกับพริกเผานะครับ แล้วก็ไก่หยองขาวๆอันนี้ก็คือมายองเนส
เป็น ใช่ค่ะแล้วก็ซอสพริก
แล้วก็ซอสพริกแป้งที่ร้านก็จะมีสองแบบนะครับ มีแป้งนิ่มกับแป้งกรอบ อันนี้จะทำเป็นตัวแป้งอะไรครับ
อันนี้เป็นแป้งกรอบค่ะพี่บาง
อันนี้เป็นแป้งกรอบ ตัวเนยนะครับเขาก็จะทาลงทุกแผ่นนะครับผม มันก็จะออกมันๆเค็มๆ อันนี้ที่ทำอยู่ก็จะมีไส้อะไรบ้างครับเนี่ย
จะมีเป็นแยมช็อกโกแลตแยมสตรอเบอรี่แล้วก็ราสเบอร์รี่ค่ะ
แบบนี้คือราคาเท่าไหร่ฮะ
สามสิบค่ะพี่บาง
สามสิบบาท สูงสุดนี่คือเราสามารถใส่ให้ลูกค้าได้กี่ไส้อะจ๊ะ
อ๋อทั้งหน้าเลยค่ะพี่บางที่ไม่มีบวกเพิ่มใช่
ทั้งหน้าเลย โอ้
ใส่ให้ได้หมดเลยถ้าลูกค้าใส่
ทั้งหมดที่อยู่ในป้ายเนี่ยนะ
ใช่ค่ะตัวที่ไม่มีบวกทั้งหมดเลยค่ะแล้วก็ตัวไหนมีบวกก็ถึงจะบวกค่ะพี่บาง
สามสิบบาทเป็นบุฟเฟ่ไส้ใส่กี่อย่างก็ได้
ใช่
ลีนาก็กำลังนั่งจดอยู่ขมัดเขม้นเลยนะครับ โอ้อันนี้ก็คือตัวอย่างนะเนี่ย
ใช่ใช่แบบว่า
โอ้ โหแผ่นเดียวก็น่าจะจุกอยู่นะเนี่ย ไม่ต้องกินข้าวแล้วมื้อนี้นี่
ของพี่ตรีได้แล้วนะคะ ของคุณลูกค้าสามสิบบาทนะคะ สแกนจ่ายด้านหน้าได้เลย โอเค
นี่ อันนี้ก็ได้แล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบแป้งกรอบ โอ้ตัวไส้ก็คือจะจุกๆแบบนี้เลย อ๋อ ตัวไส้นิ่มก็คือจะทำไวกว่าตัวไส้กรอบอ่ะตัวแป้งกรอบ
ใช่ค่ะตัวแป้งกรอบจะต้องรอให้แป้งแห้งก่อนนะคะถึงจะใส่ไส้ได้แต่ว่าตัวแป้งนิ่มไม่ต้องรอสามารถทำใส่ได้เลยแล้วก็จะใส่กล่อง
อ๋อ อ๋อ ตัวแป้งนิ่มเราจะใส่เป็นกล่องแบบนี้ไส้กรอบเราจะใส่เป็นกล่องตัวเหมือนกับตัว
ใช่ค่ะแล้วก็ทำ ตัวซองเคฟธรรมดาใช่
อ๋อ
นี่ของพี่ลีน่านะคะ
และชิ้นที่เห็นอยู่นี้นะครับก็จะเป็นของผมนะครับ ตัวแป้งเครปเนี่ยก็จะเป็นเครปใบเตยนะครับ
แป้งชาเขียว
อะไรนะ
แป้งชาเขียว
ชาเขียวเหรอ
ชาเขียว
อ๋อเออเออ
<laughs>
<laughs> เออเอาใหม่เลย
เออ
เดี๋ยวขอขออีกรอบนะครับ
<laughs>
<laughs> และชิ้นนี้นะครับที่อยู่บนเตานะครับผมก็จะเป็นของผมนะครับ ตัวแป้งเนี่ยก็จะเป็นแป้งชาเขียวนะครับ เราเนี่ยสามารถสั่งที่เป็น two-tone ได้ด้วยนะครับ ตัวอย่างเช่นเราอยากจะกินแป้งธรรมดากับแป้งที่เป็นชาเขียวนะครับ ก็สามารถเลือกที่จะผสมกันได้ครับ แล้วที่นี่นะครับผมจะมีแป้ง charcoal อีกตัวนึงแต่ว่าวันนี้หมดนะครับ ตัวราคาเนี่ยถือว่าคุ้มอยู่นะครับ พอจุกเลย กินอันเดียวเนี่ยก็น่าจะแทนข้าวได้อะสามสิบบาท เดี๋ยวเราไปดูลีนาชิมกันเลยดีกว่าครับผม ตัวนี้จะเป็นแบบแป้งนิ่มนะครับผมแป้งนิ่มเขาก็จะใส่กล่องมาให้แบบนี้นะครับ จะเป็นกล่องพลาสติกก็จะมีช้อนมาให้ตักด้วย
อันนี้เขาเลือกเป็นแป้งแบบ two-tone
อ๋อไอตัว two-tone ก็คือของตัวใช่ไหม
ใช่ ก็คือเนี่ยเป็นสีขาวสีเขียว อุ้ย อันนี้เขาใส่ไส้แบบ เอ่อพริกเผา เอ่อปูอัดไส้กรอกสาหร่าย อืม ไม่พอ มันนุ่มเดี๋ยวนิ่มก็คือนิ่มแบบ ได้ใจเลยอะ
ตัวเครปของพี่บังนะครับผมก็จะเป็นแบบตัวที่เป็นอ่าบุฟเฟ่อันนี้เราจะเลือกเป็นตัวไส้หวานนะครับทั้งหมดนี้คือราคาสามสิบบาทยกเว้นจะมีบางตัวที่เรานั้นนะบวกเพิ่มอย่างไอตัวอันนี้เขาเรียกว่าตัวอะไรวะ บราวนี่ใช่ป่ะเออก็น่าจะสิบบาทใช่ป่ะครับบราวนี่
บราวนี่
ใช่ค่ะ
เออบราวนี่นี่ก็คือสิบบาทแล้วก็มีพวกลอดชงลอดลอดช่องลอดช่องไม่มีฝอยทอง
บวกฝอยทอง
<laughs> เออจะมีเป็นตัวฝอยทองเนื้อคือแน่นมากถ้าไม่บวกที่สิบบาทห้าบาทอะเนื้อก็คือยังจัดว่าแน่นเลยนะตัวแป้งนะครับกรอบมากเพราะว่าเพิ่งขึ้นมาจากเตาเลย ตัวแป้งกรอบกรอบมาก
ที่โฟกัสได้แล้วนะคะ
อืม อร่อยอร่อยไส้รวมอร่อยมาก
อันนี้ตัวเลือกเป็นไส้รวมที่เป็นหวานใช่ไหม
เขาไม่ได้เลือกตัวให้เขาเลือก
<laughs> ถ้าเขาอยากลองกินอ่ะ
เออ
แต่ของเขาเองอ่ะเป็นไส้เค็ม
เขาอะจะกินได้ก็ต่อเมื่อตัวอยากกิน
<laughs>
ถือว่าคุ้มคุ้ม
สนับสนุนโดยสินธรบุฟเฟ่นุ่มทุกคำฉ่ำทุกชิ้นต้องสินธรก๋วยเตี๋ยวนิยมเส้นสาขาหนองจอก
นุ่มทุกคำฉ่ำทุกชิ้นต้องสินทร
ตุ๋นเข้าเนื้ออร่อยเข้าเส้นหมอนรองนอนสุขภาพแบรนด์แฮงกี้เฮาส์
ตุ๋นเข้าเนื้ออร่อยเข้าเส้น แบรนด์แฮงกี้เฮาส์